เอาละเอาละเอาละตอนนี้อยู่กับผมใน EP 2 นะฮะแหม่ เมื่อกี้ผมจะไปได้สวยอยู่แล้ว เละ เละเนี่ยเละเลย สยามไทยโดนยึด ป้อมปราการผมจะโดนยึดเหมือนกัน ผมเริ่มไม่เหลือแล้ว ตรงนี้ก็เริ่มโอ้ย คือผมจะพูดคำหนึ่งนะ คนที่ขอให้ผมมาเล่นญี่ปุ่น อันนี้คือจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะเล่นมันนะครับ เพราะว่าผมจะแพ้แล้ว โอ้ยเล่นอะไรก็ไม่เคยชนะ คือตอนนี้ผมโดนลุมอ่ะ ไม่ใช่ว่าโดนหรอกฮะ ผมก็น่าจะ IQ น้อยเหมือนกัน ตอนนี้งงไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ตอนนี้ตรงนี้ก็เละ ตอนแรกผมยึดตรงนี้ได้ ผมมาช่วยสยามแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ ช่วยไม่ได้อยู่ดี ตอนนี้ผมก็คือกำลังลำบากลำบง คือตอนนี้ผมกำลังเครียดมาก ผมกำลังจะตาย ผมก็เลยต้องใช้เงินทั้งหมดที่ผมมีซ่อมให้หมดเลย คือตอนนี้เงินผมเหลือศูนย์ คือตอนนี้ผมใช้ชีวิตลำบากลำบงมาก เดี๋ยวขอข้ามนะครับแป๊บนึง โอเค โอเค ให้ตายเฮ้ย มันยังเหลืออะไรอยู่บ้างวะเนี่ย โอ้ยตายแล้วโซเวียตอเมริกามาแล้ว ให้ตายเถอะ ไม่เหลือเรือเลย เรือเราก็หมดแล้ว เรือยามาโตะก็เจ๊งหมด เจ๊งหมดเลย เนี่ย เรือลำนี้ลำสุดท้ายแล้ว เนี่ยลำสุดท้ายแล้ว ให้ตายเฮ้ย เครียด ตอนนี้ผมรู้สึกอยากประกาศยอมแพ้มาก เพราะว่าผมไม่เหลืออะไรแล้ว ตอนนี้เรือก็เหลือนิดเดียว เนี่ย เหลือลำเนี้ยลำเดียว ไม่รู้เหลือทำไม มันลำสุดท้ายแล้วด้วยมั้ง เออใช่ แล้วคือผมเนี่ยโดนล้อม โดนโซเวียตอเมริกาล้อม คืออยู่ยากมากครับ ตอนนี้อยู่ยากมาก ผมช่วยสยามไม่ได้ด้วยซ้ำ อุตส่าห์จะมาแก้แค้น สุดท้าย เล่นให้ปวดหัวหรือเปล่า <laughs> พูดแล้วจะเศร้า จะช่างมัน เราเล่นเพื่อความสนุกครับ เราอย่าไปจริงจัง อย่าไปเครียด แหมนี่เราพูดมากเลย โอ้โห แตก แตกไปต่อหน้าต่อตาเลย นี่เรือใช่ไหม สะสมเรือมาแล้วเนี่ย แล้วเยอรมันเป็นไงบ้างวะ อย่าเพิ่ง โอ้โห ตัวเองก่อน ผมจะประกาศยอมแพ้ ประกาศยอมแพ้มันไม่ได้ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ยเรา โอเค ผมว่าพักแค่นี้ก่อนดีกว่า ผมไม่เอาแล้ว ผมประกาศยอมแพ้ดีกว่า ผม ท้อแท้มาก ผมไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วดู โอ้โห เรือ คือ มาแบบไม่เกรงใจใคร ผมขอพักก่อนนะฮะ คนที่ว่าขอนี้ผมก็ทำให้แล้วนะฮะ ทำตั้ง2 คือผมน่าจะไม่ชนะนะฮะ โอเค ผมขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะฮะ ขอบคุณมากเลยนะ คนที่มาดูคลิปผมจบนะฮะ ผมฝากติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจนะฮะ บ๊ายบาย